เก็บเห็ดเหมือนเดิมครับพี่น้อง
โอ้ ออกเนี่ย
โอ้มากับเซียนหมดครับวันนี้ ข่อยออกครับ ข่อยเสาะกันไปครับวันนี้ นี่ครับผม
โอ้ยไปเอามือเข้าอันนี้นะครับเนาะเอามีดเข้าเคี้ยวเด้อ กลัวจะเคฟแมงป่องงูอยู่ปืนนี่นะ
ไปนะครับ
ตาตีนตัว มันจะดำ
เห็ดลมครับผม ตะกี้เดินไหลบุครับ เจอหอยสัตว์ใหญ่
เจอแต่ช้าง อันนี้เจอบลอดละ
นี่ ได้หลายละ ใส่กล้วยเขาก่อนครับ กำลังขึ้นมาครับพอได้อยู่ครับนี่ สองคนครับ ได้ตำน้ำพริกแล้วดู
มีอะไรเอ็มกัน ไม่ใช่ออกถึงมันเนี่ย ก้อน
นี่ครับ นี่ โอ้อี้เลยนะครับโอ้โหสามดอก
อยู่ที่ออกไหนออกหันไหน
หมดจัดการละ
โอ้ นี่เริ่มเน่าแล้วครับ เน่าให้คนเท่าสอบ เพิ่นว่าหอมดีวะ ตามเหมาะวะ
ว่าไปจีอยู่เนาะ
ถ้ามันเน่าคนเท่ามาเอา
นี่บานนะ สามดอกครับผม
อากาศนักเลย เมื่อกี้มันเห็น
ขึ้นมาจะ5 ทุ่มครับตอนนี้ ดอกนี้ดอกใหญ่หน่อย งามครับ ถ้ามีได้ชมกันยาวๆ
มีกินนิดหน่อย โอ้
หอมครับ สามดอก
เพิ่งอะ
ใช่ไม่นุ้น
นี่ผมเพิ่ง
เก็บกันไปเรื่อยๆครับคืนนี้ครับอย่าดูกันยาวๆ
จะได้นี่50 บาทร้อย
ได้แล้วครับ100
ช่วงนี้กำลังแปลง ถ้าลาลาเต็มซ่าเนี่ยเท่า500
นี่ แค่เต็มนี่กับปะโถ
เดี๋ยวก้นซ่าได้เป็นกลางน้ำอยู่
เดี๋ยวขึ้นกันไปบนนี่ครับเดี๋ยวไปลุ้นกันบน เจอเอ็มสองดอก
นี่นะครับเน้นว่าใจมีดนะหรือว่าใจไม้เคลียร์ บางเถื่ออาจจะมีงูอยู่ปื้นดอกมัน เสียชีวิตเลยนะมันครบอ่ะ
นี่ครับมันจะออกปลายมันไกลออกนะครับผม เดี๋ยวพอขึ้นไปทางบนนะครับ
เฮ็ดคนก็เริ่มตัดออก มีคนมาเอาไปก่อนละ
คนมาซอยไปแล้วก็
ห้อยตีนเขาเด็ด
ที่จีมันครับ
แต่ว่า นั่นก็แต่เจ้านะ
จีนน้อย ผัด
ฮัดอย่างเดียว
เหมาะ นี่ครับผม นี่หมดเลย นี่ครับ สวยงาม โอ้เก็บล่ะ เก็บล่ะ
นี่ได้กี่วิ่งน้อง
หมดครับ แซมจี จ้างห้องครับพี่น้องดิ ปดต่อ
ห้องตอนท้ายนี่มันเฮ้ย มันทิ้งลูกสวย
แขมาลงตรงนี้ มันถึงแนวนี่นะ อยู่กลางห้วยจ้ะ
นี่บนสันได้ปลาเฮ็ดให้อยู่บนปลาสันอะปลาเปียงหลุมอะก่อนจะขึ้นไง แต่ลิงดีไปหาปลาเฮ็ดนั่นด้วย
นะ
ที่ไหนที่ตาลิงดีนะที่มัน ลำตาดีอะหลุมอะ ออกโคตรหลุมนี่เลย
มีละ
ที่ห้องนี้ละ
มีละ จ้างห้องครับพี่น้อง
ไก่เมียไก่ก็ มีนกมีไก่นะ
ก่อยส่งขึ้นไปครับ
เจ้าก็บินไปตัวครับไก่
เว้นไกลๆครับผม นี่ครับระมัดระวังนะครับ
นี่ระวัง ต้องใจครับนี่เฮ็ดมินี่ครับมันจะมาหาเฮ็ดเนาะ นี่ที่เก็บ ตัวน้อยเนาะพุทโธ
อันตรายนะครับดู
ดู จัมโบเอครับนี่ เนี่ยถ้าเอามือไปกำมันก็อาจจะคบเขาได้ไว้แล้วไปแล้วไป พอดีๆนะครับ ได้อันตราย อุ้ย เก็บมาคุ้มเลย เนี่ยลุง หวน ขึ้นเก็บเฮ็ดแต่ฟังเนี่ยพันเลิศเดียว
เรียบร้อยเลย
หัวเขา
ช่องดอก นี่ ปล่อยเก็บไปครับ ว้าวจ้างกับว้าวครับ
จ้างก็น่าเห็น
อันตรายหน่อย
ห้องโบโบบะบะนี่จีกำลังสวย
งามครับ
จี
น้ำพริก
จี
บริการนะครับ
ตีมัน
จุงเปะไปหน่อย แมงมุมอย่างหัวครับ นี่มันครบเนื้อ นี่ครับ3 ดอกครับ
แหมะ จัดลงแหมะ
นี่มันค่อยออกแต่นะครับ มา2 เตือละ นี่มันครับเส้นหมด ป่าเปิดก็ไปได้ไปดำครับไปเร็วครับ
น้ำคูณ
การนักแงมหูครับผมพี่น้องเลย ว่างก็อยากคลิปลงให้ดูครับ วันนี้ก็ขึ้นดอยพอเฮ็ดกันไปก่อนครับผม
จะเอาดอก
ชามดอก
นี่นะครับ ปอกินแล้วครับถ้าติดปอกินแล้วอีนะถ้าจะไปกินนะครับ
พอครับพาไปกิน
ถ้าต้องปุ่นอะ
ขายก็ได้200-300เนาะ
ประมาณ
ขึ้นประดานครับ
ขึ้นมาปอกๆข้างนอกครับ ผมไม่เกี่ยนะ
โอ้
มีมันอะไร
มาดังไฟนะครับเนี่ยไม่เกี่ย
มีมันแล้วก็ ต้นสน มีรอของมันอะ
ใจดังไฟได้อยู่นะครับผม ฮักคนเดียวนะครับ ไปใจดังไฟทั้งหัว ติดไฟง่ายปอดต่อ หมอกหมด นี่ครับแดงๆนี่นะ
ได้อยู่
เอาห้องใหม่เอามาเกี้ย
ไม้สน ไม้สน
กินจำหอมหน่อย
หอมเลย เหม็น กินเลย ต้องมาไหน
พอหลายบุญต่อครับ นี่ครับ หนึ่งดอก โอ้ย จริงครับ สวยอยู่ อีกดอกนึงครับ นี่ครับออกลบไปตองครับผม งามอยู่ครับ เงินไหมเนาะ
โอ้ย
เข็มนักแกครับผม
จะได้พลิกบ้านเห็นละ
ฝนก็จะตกครับผม
ลมโซ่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 
พอได้การอยู่ครับ พอแบ่งครับพอกินละ
มือเนี่ย
นี่ออกดอกใหญ่นะนี่ดูหมด ดู บ่ จุ่มเล่นบ่ดู เอา จีหน่อย
ขึ้นมานะ
เฮ้ย
ขึ้นมา
นี่ครับพี่น้องเลย จีเล่น
มันจะมีเป็นฟ้าเป็นฟ้าครับ ฟ้านี่มันสีหลวง
อันนี้จีหลวงน้อย
ดูตีนมันดู
ได้อีหมดเนาะ
ลองพี่สมแปลนมากกว่า
รอมาออกหนักๆก่อนครับผม นั่นมาอยู่ในดินนั่นนะ นี่กำลังออก
โอ้สองครับสองเยอะ
มันสักว่างครับมันออกแต่ๆนะ
มาได้มีดคมมาผ่านะครับนะ เข้ามือ
นี่เขาไปแล้วนี่
นี่นะ แมงอย่างหูกะทีนี้ อย่างเงี้ยเนี่ยกูอย่างเงี้ยเนี่ย
นี่
เฮ็ดน้ำแล้ว
ไม่ไหนกะ
เออเว้ย
หัวร้อนไหมอ่ะ
โอ้โห หล่อนไป เป็นหูหรือว่าแมง
หลังนั่นแม่ง ใจ นี่นะ
หวาน
สองจอกสองดอก
โอ้ย นี่ขาดกันเลย
เข็ม ผมเขียมมานะครับบางนี่ มันไม่เคยออกครับ ออกแต่ออกน้อยนะครับ คอยเลี้ยงไหมครับมันจะหัก ถึงรถเรียบร้อยครับ เที่ยงคืนพอดีครับผม
โกยนะครับ โกยมาได้
นี่ครับ
ได้หมดอ่ะ
คอนซ่า
โอ้นี่โอ้โอ้ดู นี่นะ
พอได้อยู่ครับ
จี
ใครก็ได้400-500อยู่
วันอุตุด
จะเที่ยงคืนแล้วครับเดี๋ยวเราก็ปิกบ้านกันละ
พรุ่งนี้
คืนนี้ก็ได้
ไปทำงานอยู่ครับ
มุกเอี้ยครับผม
มาแอลบ่ได้ครับ
เมื่อกี้เอาไปก็หมด
จ้าง อย่างจ้างนี่แพ้เลย
ขนคิงลูกมดเลย
จ้างแม่ลูก
เว้นครับ ห้อง
จ้างวิ่งมาได้สัตว์ป่า
ไกลเนาะ อันตรายครับผม
ตามให้ฟาดให้ยุ่งเอา
เดี๋ยวได้ปะกันคลิปหน้าครับ ไปลุยกันต่อที่ไหน
เดี๋ยวให้คนให้จะเอา
ถ้าให้คนนอกเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูครับ พักนี้ก็มีก็เฮ็ดลมเฮ็ดอย่างอยู่ครับมันกำลังเริ่มหมอก
ฝนกำลังมา
โอเคครับปิกบ้านรับ
ผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม